สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวแกะกล่องไฟ LED เส้นที่มันเป็นไฟกระพริบในห้องที่หลายๆคนเขาฮิตใช้กันนะครับอตอนนี้ก็สั่งมาจากช่องทาง Lazada นะนี่เลยสองกล่องเลยนะครับ หนึ่งกล่องก็จะประมาณสิบเมตรนะครับในกล่องก็จะมี รีโมทให้ด้วยนะครับผมมีอะแดปเตอร์มีอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนี้ก็จะเป็นไฟเส้นนะครับผมก็ได้มาสองห่อนะสอง สองสองหลอดเออสองเส้นสองเส้นอ่าต่อหนึ่งกล่องเนาะ น่าจะเส้นละห้าเมตรนะครับผมอ่านี่ก็กล่องที่สองนะครับ เราก็อัดคลิปไว้เป็นหลักฐานนั่นแหละเผื่อสินค้าเรามีปัญหาเนาะอ่าอุปกรณ์ก็เหมือนกันเลยทั้งสองกล่องเลยนะครับผม แล้วเราก็จะมาทดสอบกันว่ามันจะเสียบต่อกันได้ทั้งสี่เส้นหรือเปล่านะ นี่ก็ปรากฏว่าเสียบต่อกันได้เลยนะครับแล้วเราก็จะมาลองทดสอบเสียบกับ อ่าปลั๊กไฟเลยครับผมตอนนี้เลยนะ โอเคเสียบจิ๊บ โอ้ไฟออกปกตินะท่านผู้ชม แล้วตอนนี้นะครับมันก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย อ่าอย่าลืมนะฮะถอดสลักของรีโมทออกด้วยนะไม่งั้นมันจะกดไม่ได้เนาะนี่เปลี่ยนเป็นสี อ่าสีใสสีขาวสีแดงและนี่ก็ภาพตัวอย่างนะครับผม นี่เลยครับส่วนคลิปไฟวิ่งแบบเต็มๆนะครับผมได้ทำไว้แล้วนะครับเข้าไปที่โปรไฟล์เลื่อนดูได้เลยนะไปละบ๊ายบาย